Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
อ้าว
ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ห้าของรายการแล้วนะคะ ค่ะและช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ยังสามารถนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะคะ
เอส เอ็ม เอส ก็ส่งเข้ามาได้นะครับแล้วก็ทางทีมงานเราก็จะจดเอาไว้นะครับถึงเราจะตอบไม่ทันนะครับตอบไม่ได้
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะบันทึกไว้แล้วก็ตอบคำถาม
แต่เราก็จะบันทึกแล้วก็อ่าใช่ใช่ใช่ตอนนี้คุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะร่วมดำเนินรายการโทรเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยัง
สวัสดีอาจารย์
อ้าวสวัสดีสวัสดี
จากอุดรที่เก่าด้วย
ฮะจากอุดรอีกอ้าวว่ามาว่ามานอนไม่หลับ
จะจะจะถามว่า
ค่ะ
เมื่อสองวันนี้
ครับ
มีเด็กมันมา ขอร่วมเพศด้วย
เออเออ
ค่ะ
แต่อวัยวะเราไม่มันไม่แข็งตัวมันไม่ได้เข้าไป
อืมน่าจะเอาไม้หน้าสามตีซะให้
ข้างในนะ
ฮะ ทำยังไง
แล้วเรา
แล้วเด็กน่ะเด็กอายุเท่าไหร่อ่ะ
บอกบอกมันไม่ใส่มันจะติดโรคไหม
เด็กเด็กอายุเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ใช่เด็กแล้วเป็น สามสิบกว่าแล้ว
โอ้สามสิบกว่าแล้วก็เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอกก็ใส่ถุงยางเข้า
เราไม่ได้ใส่แต่อะไรเราว่าเราไม่แข็งตัวมันเด็กไม่ได้สอดเข้าไป
เออก็ไม่เป็นไรแล้ว
มันอยู่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรแล้วมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
ข้างนอกอ่ะ
แล้วทำไมล่ะแล้วยูกยาอะไรก็ไม่รู้จักหาซื้อกินกันมั่ง
มันจะ ฮะ
เออบำรุงร่างกายตัวเองซะมั่งเลยที่ที่ผมบอกเนี่ยที่โฆษณา
มัน เรา
ใช่ค่ะ
นี่ก็
เราจะติดโรคไหมอาจารย์มันจะ
ไม่ติดแล้วไม่ติดหรอกไม่ติดหรอกเออ
มีโรค เหรอ
ก็ถ้าฝนมันตกแล้วเราไม่เราไม่ออกจากหลังคามันจะเปียกได้ไงอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
<laughs> มันแปะแปะอยู่ข้างนอกเนาะ
เออเออแปะแปะเราก็หลบเข้ามาดิเออแปะแปะก็แค่นั้นเอง
เออ ดีใจด้วยอาจารย์ที่มีพิธีกรสาวเข้ามานะ
เอออ้าวจะอาจะจีบพิธีกรผมเหรอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องพูดหวานหวานหน่อยเด้อ
ฮะ
ค่ะ
แต่ แต่ก็สวยดีอยู่นะเนาะ
เอออ้าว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 
เออชวนมาเที่ยว
เที่ยวอุดรเที่ยวอุดรเที่ยวอุดรเออ
ไอ้ ลาวนี่ ลาวนี่มามาแวะหน่อยเด้อ
อ่าชวนอยู่ชวนอยู่แต่ว่าน้องเขายังยังศึกษาอยู่ยังเรียนอยู่อะ
เอออยากมาแวะ
ได้
ที่อุดรไหม
ได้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 
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ หนูจะไปค่ะ
ตาจะเผาปลากิน
อ่าเอาโอเคได้เลยได้เลย
ค่ะ
เลี้ยงหมูด้วยนะ
อ่า
อ๋
อ่าอ่า
จะเอา
ค่ะ
อ่า
ไข่ทอดนะไข่ทอดไข่ดาวมา
ครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าวันนี้โทรมาสองรอบเลยรอบรอบแรกรอบหนึ่งรอบนี้รอบหนึ่งนอนไม่หลับอะพอพอสูงอายุแล้วเนี่ยพอนอนไม่หลับเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหงามันก็วังเวงแล้วยิ่งพวกบอกว่าโอ้มันไม่ค่อยเป็นใจด้วยเลยไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาไม้หน้าสามกระทุ้งซะให้
ค่ะ
ทุ้งซะให้เจ็บปวดไปเลย <laughs> อ่า
ค่ะ มีสายเข้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันแน่
ค่ะ
ขอเรียนสายอาจารย์ด้วยค่ะ
นี่แหละนี่แหละโอ้ไม่ได้หลบไปไหนโด
ค่ะ
สวัสดีอาจารย์
หวัดดีเป็นไงยังยังยังจัดคิวไปไม่ได้นะ ยังยังเออยังนัดนัดกับตากล้องเขาเขาไม่มีคิวว่างเลยเนี่ยเดี๋ยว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 กำลังไอ้กำลังหาคิวอยู่ว่าจะไปถ่ายอยู่
ไม่ใช่ วันนี้โทรไปหาอาจารย์สองครั้ง อาจารย์มารับสายไม่รู้หลับตื่นหรือยัง
อ๋อวันนี้วันนี้มามามาอัดรายการอยู่ด้วย เออโทรอยู่โทรอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเบอร์ขึ้นอยู่
อ๋อค่ะ
เห็นเบอร์ขึ้นอยู่
ค่ะ
อ่าอ่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
เออ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะก็ ทุกท่านนะครับก็สามารถที่จะมาทักทายเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้พูดกับกล้องไม่ได้พูดกับ
ค่ะ ค่ะ
พูดพูดเหมือนกับคนคนบ้าพูดกันอยู่คนเดียวเงี้ยเออ
ค่ะ สามารถโทรมาติชมรายการได้ค่ะ
ใช่ถ้าโทรเข้ามาเราจะได้รู้ว่าเออมีคนดูเราอยู่นะเราก็จะได้มีกำลังใจมีแรงใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับน้องฟูผมมีปัญหาอีกแล้ว
อ่าปัน
จะจะมาถามแล้วก็เดี๋ยวฟังครับโทร
ค่ะ
อ่าได้ได้ได้เอา
โทร
ค่ะ
ถามมาถามมาถามมา
โทรทัศน์นะ
ค่ะ
มันมันอย่างนี้ไอ ผมมันคล้ายๆว่าชอบให้ มันจะผิดไม่ไม่ผิดปกตินะเวลาร่วมร่วมเพศอะไรเงี้ยชอบให้ผู้หญิงจับจับนมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มัน
อ๋อ
มันไม่ไม่ ไม่ผิดมั้ง
เออกัดนมอย่างเดียวนะ
อยากนมอย่างเดียว
อ่า
ก็ ถ้า ถ้ามันไม่จับแล้วก็ไม่ค่อยสู้อะไรเงี้ยคงไม่ผิดปกติมั้งคง
อ่า เอาไอ้ไอ้
คงไม่ได้เป็นเกย์เป็นเกออะไรมั้งผมก็ชอบผู้หญิงอะผู้ชายผมก็ไม่ชอบ
ไม่ไม่ไม่ แล้วแล้วแล้วก่อนหน้านั้นน่ะเคย
ค่ะ
นะ
เคยเจอตรงนี้มาจากไหนล่ะ
มันมีคนหนึ่งเขา มาดูดดูดเลียอะไรผมอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเนี่ยนะแล้วตอนนั้นก็ติดเลย
อ่า แล้วทีนี้พอมัน พอมันสะใจพอมันอะไรก็อยากจะให้เขาขย่ำขยี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะได้มีอารมณ์เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะ
นะ อ่า ใช่พอพออายุมากเข้าคราวนี้พอเขาไม่จับนมให้ก็ไม่ค่อยสู้
อ่าอันนั้นมันหลงติดมา
อะไรอย่างเงี้ยคงคงไม่ผิดปกติมั้ง
ค่ะ
ไม่ไอ้ไอ้อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวฟังทางทางทีวี
นะ เดี๋ยวฟังทางโทรศัพท์ครับสวัสดีครับ
โอเคครับโอเค
ค่ะ
คือมันเริ่มต้นแล้ว นะจะบอกว่ามันเริ่มต้น หลาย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 เคส นะ
ค่ะ
บางที ชอบทำให้ผู้หญิงเจ็บปวด พอทำให้ผู้หญิงเจ็บปวดแล้วตัวเองจะมีอารมณ์นั่นส่วนหนึ่งแต่ผู้หญิงเนี่ยบางทีบอกว่าพอโดนทำให้เจ็บปวดแล้วเนี่ย นะพลังเซ็กของเพศชายเนี่ยมันจะรุนแรงแล้วก็จะแข็งแรง
ค่ะ
กลับทำให้เพศหญิงเนี่ย
ไม่ชอบ
ติดใจสิ ไม่ชอบได้ยังไงอ่ะติดใจพอติดใจปุ๊บเนี่ยพอเวลาพอต่อไปถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ย
เอาเหรอคะ ค่ะ
นะ คือไอ้ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยมันมี มี
ค่ะ
น้อยเอ่อไม่ เรียกว่ามีมากแหละแต่ว่าไอ้ส่วนที่บอกว่าชอบเนี่ยไอ้หลงไหลกับมันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบว่าอารมณ์มันพาไป
ค่ะ
แต่ว่าส่วนน้อยนะส่วนน้อยไอ้ส่วนที่ไม่ชอบจริงๆผู้หญิงอ่ะถ้าเวลาจะมีอารมณ์เรื่องอะไรเนี่ยถ้าลองทำให้เจ็บปวดเนี่ย
ค่ะ
มันมันเหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกหดไปเลยใช่ไหมมันมันไม่แต่ว่ามีไม่น้อยที่ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่ถามมาเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละครับตัวเอง เหมือนกับเคยได้ประสบการณ์อย่างนี้พอค้นพบอย่างนี้ทีนี้ต่อไปเนี่ยไอการกัดเนี่ย มันก็จะขยายวงกว้างขึ้นอาจจะมีจิกอาจจะมีเล็บอาจจะมีอะไรข่วน หลายหลายรายนะครับที่เพศหญิงเนี่ยพอเวลามีอารมณ์มากๆเนี่ยพอเวลาเอ่อเหมือนกับถึงจุดสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย จะใช้เล็บจิกเล็บข่วนโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวถามว่าเป็นเอ่อเป็นโรคจิตไหมวิตถารไหมไม่ใช่หรอกครับ อารมณ์ของทุกคนเนี่ยเวลาพอถึงจุดสุดยอดตรงนั้นมักจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วแต่อากัปกิริยาของเขาจะออกมาอย่างไร แล้วแต่แต่อย่างอย่างที่ถามมาเนี่ยคือชอบที่จะให้นั้นก็ไม่เป็นไรแล้วครับแต่ว่าก็ระวังอย่าให้มันหลุดออกมาแล้วกันกัดได้แต่อย่าให้มันหลุดก็แล้วกันถ้าหลุดแล้วคุณจะต้องเสียโอกาสนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ถือว่ามันไม่ใช่โรคจิตหรอกครับเป็นเพียงแต่ว่าความชอบ แล้วก็หลงไหลติดใจกับมันได้ได้เจ็บปวดสักนิดนึงได้อะไรสักนิดนึงแล้วอารมณ์มันจะขึ้นอ่ามันมันก็เป็นอย่างนั้น
ก็จะทำให้มีอารมณ์เกิดขึ้นค่ะเป็นเรื่องปกติ
ปกติปกติแต่ถ้ามันมากมายกว่านั้นนะก็ถือว่า
ค่ะ
ผิดปกติแล้ว
ค่ะ
ถ้ามากกว่านั้นขึ้นไปก็ผิดปกติแล้วคนเรามันมีนะครับ แล้วก็ส่วนมากนะพอพูดไปถึงแล้วเนี่ยผมยังตำหนิอยู่แล้วว่าคนที่ชอบดูหนังญี่ปุ่นเนี่ย มักจะเข้าใจว่าหนังญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาทำแต่ละเรื่อง เขาทำซาดิสซาดิสทั้งนั้นเลยนะเอาโซ่พันเอาแส้ตีเอาไม้ตีแล้วก็เอาเชือกผูกห้อยหัวโยนกลับไปกลับมาเพราะอะไรครับ
ค่ะ
ทำไมหนังญี่ปุ่นเขาถึงเป็นแบบนั้นแล้วคนที่ดูเนี่ยเขาก็เลยพลอยไปชื่นชมกับความความเป็นญี่ปุ่นของเขาว่าโอ้โหเขาซาดิสเขาอะไรต่างๆเลยจริงๆไม่ใช่เนี่ยผมจะบอกให้ก็ได้มันเป็น วิธีทางของตลาดการค้าของเขา อย่างของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเขาทำแบบ ทำแบบธรรมดาเขาจะสู้ทางยุโรปไม่ได้จะสู้กับทาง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 พวกฝรั่งไม่ได้เพราะ
ค่ะ
หนังฝรั่งเขาถ่ายคลาสสิกกว่าแล้วเขามีลูกเล่นได้ดีกว่าแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยพอเขาทำขึ้นมาทำแบบคลาสสิกสู้สู้ของทางยุโรปไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องหากลยุทธ์ในการที่จะหา รูปแบบใหม่ทีนี้คนที่ดูเนี่ยก็เลยไปเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยซาดิสโอ้โหญี่ปุ่นแหละเพราะหนังเขาออกมาอย่างนั้น
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นนึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีมีเรื่องเซ็กเนี่ยซาดิสทั้งนั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเขาทำมาเพื่อขายเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราไปดูไอ้หนังญี่ปุ่นแล้วก็ดู
ค่ะ ค่ะ
ซี ดี เอ็กซ์ ญี่ปุ่นแล้วก็เอามาเลียนแบบ อันตรายนะครับ เพราะว่านั่นคือการแสดงไม่ใช่ของจริงนะครับ
ค่ะ
ถ้าของจริงเนี่ย มันต้องถามตัวเองว่า ฝ่ายหญิงรับได้ไหม ไม่ใช่เอาเอาเอาโซ่ไปพันเอาเชือกไปผูกห้อยหัวกับหัวทำอะไรต่างๆอะไรเอาเอาน้ำร้อนราดเอาเทียนหยดเอาอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้แบบว่ามันมันไม่เป็นธรรมชาติก็
ค่ะ ค่ะ
พยายามทำอะไรก็ได้ที่ให้มันเป็นกลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ดีทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
เอ้ย คุณวันยังดูอยู่นะครับ
ครับผมว่ายังไง
คุณวันดูทุกวัน
อ๋อดูทุกวันนะ
ค่ะ
สวัสดีแล้วให้แรงใจมา
ขอบคุณ
พิธีกรใหม่ยังตื่นยังตื่นยังตื่นอยู่นะครับ
ค่ะ
ตื่นมันไม่ยอมหลับตาเลยอ่ะ มันตื่นอยู่มันยังไม่ยอมหลับตาเลยเนี่ย
ชอบใจที่ชอบใจบอกเอาไม้หน้าสามชอบใจ
ฮะ เออเอาไม้หน้าเอาไม้หน้าสามเนาะ
เออเมื่อกี้ที่คุณบอกชอบไม้หน้าสามตีไม่ขึ้น
เออ มันไม่รักดีอ่ะเอ้ามันไม่รักดีใช่ไหม เออ มีโอกาสอย่างนั้นเลยยังไม่รักดี
เออคุณวันดูทุกคืน
เหรอครับครับ
นอนดูทุกคืน
อ๋อครับขอบคุณขอบคุณนี่นี่ดูดูจากไหนเนี่ย
ชอบใจ เออที่โคราชครับที่ปอกลางโคราชคุณ
อ๋ออยู่โคราชอยู่
โคราชค่ะ
วันครับ
โคราช
ค่ะ
ก็ ยังไงก็บอกต่อๆกันไปก็เผื่อแฟนคลับเราจะได้เยอะขึ้นนะบางทีพรรคพวกเพื่อนฝูงเขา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 มีจานดำดูอยู่ก็บอกบอกเข้าไปก็ดูกันแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดนี่จานดำทั้งนั้นไอ้ไอ้ไอ้หนวดกุ้งอะไรนี่
ใช่ฮะใช่ใช่ดูจานดำ
เออ จานดำทั้งนั้นนะเพราะว่า ไอ้เดี๋ยวนี้จานดำมันถูกกว่าไอ้หนวดกุ้งนะหนวดกุ้งขึ้นขึ้นทีเป็นหมื่นเลยนะ นะไอ้จานดำนี่ขึ้นไปสองสามพันบาทขั้นไปเท่านั้นเองดูได้ต้องร้อยกว่าช่อง
ใช่ใช่
ค่ะ
สบายเลยตอนนี้แล้วตั้งกับพื้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นหลังคาแล้วอ่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เอออ้าวขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับสวัส
ขอบคุณ
ะ
ดีครับ
ขอบคุณครับครับ ก็เข้ามาในช่วงเป็นเวลาที่เราก็จะต้องนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์อีกรายหนึ่งนะครับเพราะว่ารายการอย่างนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีสปอนเซอร์ในการหนุนให้เรามีมีการจัดทำที่ดีขึ้นมาได้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แน่นอนครับถ้าจะโชว์แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือ ถ้าผมยกขึ้นมาทุกคนรู้แหละครับ โคมไฟดักยุงโปเวส ที่ ติดลมบนไปแล้วล่ะครับ คนรู้สั่งซื้อกันดักฆ่ายุงกันอุตลุดไปหมดแล้วแต่วันนี้นะครับขอนำเสนอนะครับกติ ร้อนกติเย็นมันเหมือนกับเป็นกติแล้วก็เหมือนกับเป็นปิ่นโตนะครับ เนี่ยครับสามารถ ใส่อาหาร นะครับใส่กับข้าวได้ถึงสองชั้นนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือเป็นสแตนเลสครับนี่แหละครับสแตนเลสทั้งลูกเลยนะครับ นะครับ ใส่ข้าวร้อนๆลงไปนะครับสามารถเก็บความร้อนได้ถึงแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงจริงๆครับผมทดลองแล้วแล้วผมก็เอาไปใช้ลูกหนึ่งแล้ว ร้อนจีเลยยังร้อนอยู่เลยใส่น้ำเย็นใส่น้ำแข็งแปดชั่วโมงน้ำแข็งก็ไม่ละลาย อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับของบริษัท Japan Standard นะครับ เป็นสแตนเลสทั้งลูกนะครับ สนนราคานะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับแต่ทีนี้ ในรายการอย่างนี้นะครับในรายการอย่างนี้ ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็บอกแถมไปเลยนะครับไอ้สิ่งที่แถมก็คือถ้วยที่ใส่นะครับน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยแหละครับน้ำร้อนกับน้ำเย็นเชื่อไหมครับว่าใส่น้ำร้อนลงไปเนี่ยเดือดเดือดลงไปเนี่ยเราสามารถใช้มือจับจับได้เลยไม่มีความร้อนออกมาเลยครับใส่น้ำเย็นก็ไม่ร้อนไม่ไม่เย็นนะครับสามารถจับได้เลยนี่แถมให้สองลูกนะครับเป็นถ้วยใส่นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่แถมก็คือ หม้อสองหูกับหม้อมือถือเลือกเอาชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับเข้าประกอบอยู่ในเซตนี้นะครับ สนนราคาทั้งหมดแล้วครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองถ้า อีกอีกสักเดือนหนึ่งท้องตลาดมีจำหน่ายนะครับเฉพาะกติลูกเดียวนะครับลูกนี้ลูกเดียวนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ นะครับแต่รายการนี้เก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีทั้งของแถมด้วยบริษัท Japan Standard อย่างที่เห็นเนี่ยครับนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ สามารถโทรติดต่อสั่งซื้อนะครับได้ที่เบอร์โทรนะครับ ได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์สองเดี๋ยวนะครับผมขอขอขอความชัดเจนอ่ามาแล้วศูนย์สอง เจ็ดสี่สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์แปดหนึ่ง สามหนึ่งสาม เจ็ดศูนย์สี่ห้า ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ Japan Standard โทรเข้าไปได้เลยครับ ยิ่งทำเป็นรายการนี้แล้วแล้วก็ของแถมเพียบไปเลยนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดนะครับ บริษัท Japan Standard เนี่ยเปิดรับนะครับรับ sub agent ประจำจังหวัดนะครับท่านที่มีร้านค้าหรือว่าค้าขายอยู่แล้วหรือว่ามีห้องที่สำหรับที่จะโชว์สินค้าได้ติดต่อที่เบอร์โทรของ Japan Standard นี่แหละครับ
ค่ะ
ท่านจะเป็นเอเย่นประจำจังหวัดนะครับสามารถจะต่อยอดทำธุรกิจค้าขายไม่ใช่มีเฉพาะสินค้าสองชิ้นนี้เท่านั้นนะครับมีกว่าสามสิบชนิดนะครับ ท่านสามารถที่จะดำเนินอะไรอ๋อ อยากจะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ไอ้ที่เบอร์ที่บอกว่าไอ้ไอ้จะตอบคำถามเรื่องนั้นขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าเอาวันศุกร์เลยดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดติดค้างเอาไว้แล้วก็ถามมาได้ว่าเวลาไหนที่เหมาะสำหรับในการร่วมรักที่สุดเนี่ยเอาไว้พรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมยังให้ท่านคิดอีกหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาตอบตอบกันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
คืนนี้
หมดเวลา
เราสองคนพร้อมทั้งบริษัท
ค่ะ
Japan Standard นะครับโคมไฟดักยุงก็ต้องขอนะครับราตรีสวัสดิ์กับคุณผู้ชมแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ